สวัสดีครับ ผมปรัชญานะครับจาก PayPoint Service วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง WordPress รับรองดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยไม่ยาก เริ่มต้นเลยนะครับ เรามาที่ DirectAdmin นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมผ่านการเข้าสู่ Username Password เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็น Subdomain เดิมที่ผมมีอยู่นะ การสร้างเว็บไซต์แล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมจะสร้างที่ Subdomain Name ก่อน ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Subdomain Name ผมจะสร้างนะครับ Domain Name ชื่อ Demo นะ Demo อย่างนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลย Create แบบนี้ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ Subdomain ชื่อ Demo ขั้นตอนที่1นะครับ สร้าง Subdomain Name ก่อน ขั้นตอนที่2นะครับ เรามาสร้าง Database กัน แบบนี้นะครับ เลือก MySQL กด create เลยครับ ผมจะสร้าง database ชื่อ m เนาะ m create แบบนี้นะครับ ตัว DirectAdmin ก็จะสร้าง username password ให้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาโหลดตัวไฟล์ของ WordPress ก่อนมาที่ WordPress นะครับ WordPress จะมีอยู่ 2 เว็บคือ wordpress.com กับ wordpress.org ให้เราเลือกนะครับ wordpress.org ตัวนี้เนาะ กดได้เลยนะฮะ กดดาวน์โหลดครับ แบบนี้ครับ รอสักครู่นะครับไว้เล็กๆเลยนะฮะ ก็ก๊อปตัว database ไว้นะครับ ไปเปิด Notepad ขึ้นมา1อัน ถ้าทำตามผมนะครับ รับรองว่าใช้ได้แน่นอนนี่นะครับ ผมก๊อปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลาเราติดตั้งเว็บไซต์จะผ่าน Mozilla นะครับ แต่ผมจะใช้ DirectAdmin ทำงานทั้งหมด ไปที่ Home นะครับ ไปที่ File Manager ตรงนี้ หลังจากนั้นก็มาหา Subdomain ที่เราสร้างอยู่ ผมขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ more ดีกว่าเนาะจะได้ไม่งง กดตรงนี้ครับ เลือก Upload ไฟล์แบบนี้นะครับ ที่เลือกไฟล์ มาดูสิครับว่าตัว WordPress อยู่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไดดีดาวน์โหลด ผมเลือกไฟล์เนาะเลือกไฟล์ อยู่ที่ไดดีนะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดเห็นไหมฮะก็ไป W โอเค อัปโหลดไฟล์ คลิกนะครับ คลิกได้เลย หลังจากนั้นเราก็มาแตกไฟล์แบบนี้ครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ add track ร้อยนะครับ ส่วนไฟล์ wordpress.zip อันนี้เราสามารถกดแล้วลบทิ้ง delete ได้เลย ตอบ yes ครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่ WordPress แบบนี้นะครับ เลือก select all ตรงนี้นะฮะ เลือกมาด้านล่างนะครับ add to clipboard คำสั่งนี้จะบอกว่า กดไว้ก่อน จะ move จะย้ายจะ move จะ cut จะ delete ทำได้หมดนะครับ ตรงนี้ผมจะ move กดตรงนี้ครับ แล้วเลือกอะไรเอ่ย เลือก move ครับ แบบนี้ครับ โอเค ทีนี้ไฟล์ WordPress เราก็จะอยู่ข้างนอก sub แล้วเนาะ เวลาเข้ามันจะได้ง่ายๆ มาดู subdomain name นะครับ ที่เราสร้างไว้คือ more ตรงนี้นะครับ .pa packing โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูนะ เปิดได้ไหมนะครับ copy ออกมาเลย เลือกแบบนี้ ว่าง ระบบก็จะถามว่ายินดีต้อนรับสู่ WordPress ก่อนเริ่มใช้งาน คุณต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ประมาณเข้าไปแล้วก็เริ่มเลยนะฮะ เมื่อกี้นี้จำได้ไหมเราสร้าง database ไปแล้วนะครับ เปิดดูเลย ที่ผมให้พี่ๆก๊อปเอาไว้นะครับนะฮะผมก๊อปตรงนี้นะก๊อปแล้วนะครับแต่ผมก๊อปไปอีกหน้าจอหนึ่ง Copy ตัวฐานข้อมูลนะฮะโปรแกรมจะช่วยสืบค้นข้อมูลไหม เราไม่ต้องติ๊กนะครับ เดี๋ยวเราก๊อป username password ไว้ก่อนนะ อันนี้เป็น username password เข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วติดตั้งได้เลย จบครับ เข้าสู่ระบบ เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว คลิปนี้นะครับ เป็นการติดตั้ง WordPress ก่อนนะสำหรับคลิปต่อไปผมจะสอนการลง เทมเพลตการใช้งานระบบ แล้วก็การสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆนะครับ แบบ sales page หน้าเดียว เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนาะเว็บไซต์ โอเค มีคำถามก็ฝากไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ